เสียงดังทั้งเงี้ยเลยนี่
สวัสดีครับตอนตีห้า
อึ้ม
ยายวันว่าเสียงดังทั้งเฮียนแม่
พูดน่ะ
ยายวันว่าเสียงดังทั้งเฮียนมันขึ้นไปได้จั่งใด
มันมันรอดแบบนี้อีกแล้วรอดประกงเล็กอีกแล้ว อะดิยังเออมันยัง
นั่น
แม่ว่าน แม่ว่าน เอ้า แม่นผู้ใดเฮ็ดอีหยังกระดอกกระเดี่ยเฮ็ดซั่นเด้แหม
มันหาทางลงบ่ได้ไง
สะพ่อข้าวสวยมันมาฟ้อง
ฝาก ลงไป
อีอันนี้ก็จะตายอีก็สวยใจสิขาดเลยย่อง
ฝากลงไปฝากลงไป
ข้าวสวยมาฟ้องว่างั้นน่ะ
ย่อง มันมองลูกว่าล่ะ
โอ้ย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 ตาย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 
ย่อง มันเรียน
ฝาก
อีอีนี่ยกอีถังมันเรียนไปย่องมาเฮ็ดไงกูบ่มันเรียนไปหาห้องบ่เคยเห็นเนาะนอนลงแม่มันบอกแม่ให้มาซอยลูกมันแม่
เออ
ให้มาซอยน้องมันแม่
ข้าวสวยก็มาบอกว่าอยู่ว่าหั่น
เออ
แต่ว่าเขาบ่รู้เรื่องว่ามันอยู่นี่
อีนี่จะขาดอีนี่
ข้าวเหนียว
เห็นบ่ล่ะ
คือไปได้คือไปได้
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ป๊าด
อยู่ใส่แม่มันเหมือนมากมันเหลียวบ่เห็นอ่ะประวัน
ขึ้นไปแม่เปิด
แม่ก็ว่า
มานี่มันขึ้นไปได้ยังไง กูตื่นเหมือนปะกีกระโปงมา
ขึ้นไปเนาะ
ลงมานี่
ไฟบ่มีไฟมีอยู่ตรงนี้
ลงมา
บ่เห็นมันน่ะเก่ง
มันหมุนของเหละมันระบดังบึ้มบั่มบึ้มบั่ม
บ่เห็นมันว่ะ ลงมาลูกลงมา
ลงมาลงมาลงมา
เป็นจังได ปวดโพ่โอ้ยแต่ตั้งมาเปิดขนาดตั้งเปิดมึงปิด
ป้าเข้าบังได
ย่องขนาดตั้งเปิดออกแล้ว
หึ
ลงมาเดี๋ยวนี้
เข้าบังไดหึโอ้คือ
มันปีนขึ้นไปนะมันมุดขึ้นไปนะมันไล่กาดบ่แม่ว่ามันบักขี้กระโปงมานี่ ลงมาเดี๋ยวนี้
แม่ว่านว่าแม่นไอ้แม่เฮ็ดอีหยังจมอยู่ว่าหั่น ป๊าดโธ่
แต่ตีหาเลยมึงเล่นกูนี่
กำลังได้แม่อยู่เอาเป็นหยังคือเฮ็ดแห้งแท้ คือเฮ็ดเสียงดังแท้
บ่แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่นคนมานี่หมาบัดนี่ ปานมึงนี่มันเกินไปบักข้าวเหนียว แล้วมันเปิดประตูห้องเก้งออกมาเด้ยังบ่ได้เปิดให้มันเด้
เขาสวยมาปลุกแม่ว่างั้นน่ะ
มันเปิดเอง อีข้าวสวยปลุกเจ้าให้มาเอามันลงมาบ่
เออเขาสวยมาวัดอันนี้แม่นึกว่าประมาณมาเอิ้นแม่ก็เลยเปิดออกมาบัดนี้เขาสวยกระโดดใส่แม่แม่ก็บ่รู้เรื่องแต่ว่าเสียงมันเป็นหยังคือกุกกักกุกกักอยู่ บัดนี้ยังเห็นมันแล่นพอออกมาแม่ป๊าดตัวความสามารถเนี่ยกระดอกกระเดีย
ใส่ ดีนะประวันปิดประตูหน้าต่างไว้เบิดนะ บริษัทมันอยู่หลังคาแล้ว
อันนี้ที่มันใจสิขาดว่ะ
ข้าวเหนียว ป้าโถมึงแหม่ มึงนี่มันก็เกินไป มันโมเมนหมาแล้วเหนียว มันบ่มันสิเหนียวของมันอีกมันเรื่องเงี้ยมีแต่ฝุ่นนี่แหม่ข้าวเหนียว ปีนขาออกข้างบ้านได้บัดนี้แม่ถ้าเบิ่งมันสิปีน
อุ้ยมันสิมันสิออกฝ่าดาว
มันสิออกฟ้าได้บัดนี้แม่เหนียวแม่แม่ แม่เอาใหม่ลงมาดูแม่มันดื้อแห้งลงมานี่ไงเห็นเบิ่งแม่แม่ ปีนตกได้บัดนี้ มันต้องตีแล้วล่ะมันต้องตีแล้วเพราะว่ามันต้องตีแล้ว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 มันดื้อเกินไปแล้วแม่เบิ้งมันมันดึงไว้พร้อมยายวันออกมันแม่เบิ้ง มันจะหาทางปีนออกให้ได้ทุกทางเลย
เป็นลิงแล้ว
เดี๋ยวมันก็ตกลงมาตายคอหักเนี่ย
ออกคู่นั่นนี่เลย
แม่มันจะออกทุกทางเลยแม่แม่เบิ้งมันเห็นหน้าต่างหู้นี่มันเปิดอยู่มันก็จะออกหู้นี่ให้ได้
เห็นบ่
ไปเลย โตแล้ว
มันบ่ลงนี่เห็นบ่นี่
ลกน้ำหูน้ำหยังนี่แม่มันจะได้
หาทางออกหู้นี่แม่เจ้าบ่ออกข้างล่างนี่บ่ลงข้างล่างนี่แม่ตีได้แม่ตีแม่ มันดื้อเกินไปแล้วมันสิตายเอาอยู่นี่นะ ลงมาล่ะล่ะล่ะลงมาลงมาลงมาน้ำเย็นลงมาแล้วแม่โอ้ยกูก็ว่าเนาะจะแม่นกูก็ลงยากแล้วนี่เนาะ เออโอ้ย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 หัวทิ่มหัวจำเบิด ฮ่ามันนี่กูอ้วนกูลงยากเออโอ้ยไปก็ได้แล้วกูรู้กูรู้กูรู้ไป
ไปเลย ยังบ่ลงอีกเด้ยังบ่ลงอีกเด้ มึงบ่กล้าลงบ่เหรอ
บ่กล้าลงจังไดมันบ่ลง มันอยากเล่น
เป็นจังไดกระดอกกระเดียแท้
กาแม่น
เป็นจังได
จังไดบัดนี้กู
นั่นพูน่ะ หนีมานี่
ปิดนี่นะ
ปิดเลยปะวัน
นี่แต่ยังมาดันไปบัด
ปาดเบิดแนวสิกันมึงแล้วบักข้าวเหนียว
พ่อแม่ว่าเป็นหนึ่งไอ้แม่ปิดประตู
โอ้ ยกูจะเป็นยังไงอ้วนโอ้ยตุ้ยไปบ้านแล้วนี่นะ
ไม่ไม่ไม่
ไปตายแท้บักข้าวเหนียวมึงมึงตายแท้มึงถือตีแท้
จากเสียนะ กว่าจะเขาลุกมาเปิดไฟปุ๊บแล่นมามันบ่เคยเห็นดีจ้ะ นะ
อืม
เอาน้องออกให้แน่บ่
อืม
มันมาบอกนั่นแหละมันเอ้าอีหยังอีสักบ่เคยเล่นมาอ่อน บาดนี้กระลึงกระลึงกระลึงเอ้า
เราจะไปปลุกย่ายบ่ลูกโอ้ย
อีสากเฮ็ดอีสากบอกเลยอ่ะมันบ่เคยเห็นดีนี่เมื่อกี้ย่างมานี่เนาะ
แล้วให้รางวัลให้รางวัลคนเก่งก่อน
ที่จริงสากบ่ได้ว่าดอกสากย่างบ่ไหวสากเลยตีลังกานอน
คนเก่ง